สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนค่ะ ขนส่งน้อยนะคะ ขับรถมาถึงสำนักงานแล้วนะคะ เช้านี้นะคะสำนักงานเพชรลำเพลินนะคะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะพี่น้องคะนะคะ แต่ก็นะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีผู้ใดเข้าสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มีคนส่งเข้าสำนักงาน เดี๋ยวไปกลับรถก่อนนะคะพี่น้องเฮา ไปกลับรถกันเลยจ้า ถึงแล้ว ถึงแล้ว พาพี่น้องชมบรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศเย็นดีสบายๆนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของปู่นะคะ ปู่ว่านรงค์เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตามที่แม่พรพาเรียกนะคะ มุมของปู่ว่านรงค์นะคะ เป็นมุมที่อันนี้นะคะ บรรยากาศ โอ้ โคตรสบายเลยครับพี่น้องคะ ตรงนั้นก็เป็นมุมของอาจารย์ดนตรี ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมา เพราะว่ามันยังเช้าอยู่นะคะ เพราะขนส่งมาตั้งแต่เช้า ขนส่งมาแต่เช้า ก็เลยบ่ทันได้เห็นผู้ใด บรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องค่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศสบายสบาย น้องเขียวเหนียวซับ น้องเขียวเฮาก็บ่ทันได้ออกงาน น้องเขียวก็จะจอดอยู่ร่มๆ นะคะพี่น้องค่ะ น้องเขียวก็จอดอยู่ร่มๆ โอ้ บรรยากาศเขียวขจีครับพี่น้องคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นอาณาจักรเพชรลำเพลินที่เขียวขจีนะครับพี่น้องคะ แล้วไปชมดูบรรยากาศนะครับ อันนี้อันของทุ่งไร่ทุ่งนา บัดนี้พี่น้องเฮา ป๊าด แบบโคตรมีความสุขเลยนะครับพี่น้องคะ ขนส่งนี่สิมักมาส่องบรรยากาศป่าเขาป่าทุ่งนาตลอดนะครับพี่น้องคะ ชมบรรยากาศแบบนี้คือมันได้ฟีลมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มันได้ฟีล มันได้ความแบบว่าความรู้สึกถึงบ้าน ความบ้านๆ เป็นถนนใหญ่ค่ะพี่น้อง ที่พี่น้องแนมไปเห็นน่ะก็เป็นโรงแก้วค่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้องคะ ตรงข้ามแบบเยื้องๆ กับโรงแก้วนะคะ สำนักงานของเพชรลำเพลิน มาไปหามาแวะได้สะดวกนะคะ ผู้ใดไกลไปไกลมากะแวะกินน้ำเย็นน้ำท่านะคะ FC เฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสนามวอลเลย์ ตั้งแต่ช่วงแดนเซอร์เข้ามาหลายๆ เฮาก็มาเล่นวอลเลย์กัน เฮามาออกกำลังกายนะครับพี่น้องคะ เรามาออกกำลังกายกันนะคะ เป็นบรรยากาศทั่วไปสบายๆ พี่น้องค่ะ บรรยากาศเงียบๆ นะคะ นี่ก็เป็นเวที เป็นรูปนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแบบแฮงเมื่อวานนี่นะคะ แต่เราก็อยู่ได้ เราก็ซ้อมได้ เพราะว่าเรามีตรงนี้นะคะพี่น้องคะ เรามีรูป อยู่ได้นำรูปนำโดม เบิ่งบรรยากาศทั่วไปก่อน เบิ่งบรรยากาศ มีโดม มีหยังเขามีรูปก่อนนะคะ พี่น้องคะ ก่อนที่จะมีโดมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตว่าซั่นพี่น้องเฮานะคะ เนี่ยครับพี่น้อง สมุนไพรที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ก็คือตะไคร้พี่น้องคะ ปลูกตะไคร้ไว้ ก็ได้ใช้นำมันนี่ล่ะพี่น้องคะ ปลูกตะไคร้ไว้นี่ล่ะ บักหุ่งก็เป็นหมากเป็นหน่วย บักหุ่งก็ได้ไปตำยอดอยู่เด้อครับพี่น้อง บักหุ่งก็เป็นลูกดกอยู่ ได้ตำอยู่พี่น้องเฮา บรรยากาศสบายๆ สวนหย่อมนะคะ พาพี่น้องได้ย่างเลาะสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ฝนตก หลังจากฝนตกแล้วก็สิมีน้ำหงตงลงเต็งเลงนะคะ นะคะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นน้ำหงตงลงเต็งเลงพี่น้องเฮานะคะ พาชมบรรยากาศสบายๆ นะพี่น้องเนาะ อาณาจักรเพชรลำเพลิน แม่ยายเจยมาแต่ตลาดพอดีพี่น้อง เจยไปตลาดนะคะ เจยไปจ่ายตลาดมาแล้ว บรรยากาศเฮาก็สบายๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ พาพี่น้องเบิ่งยามเช้าๆ นะคะ ได้อะไรมาบ้างคะ หมูหมากาไก่ค่ะ สาวสวยแห่ง พรพ. สาวซาสาวลือไปตลาดมาแล้ว ครับ บักนาวถืกบ่แม่
ไปพ้อบักนาวสวน 100 เขาซื้อไปแล้ว
โอ้ ถืกเด้ล่ะ
สวน
อ๋อ บักนาวสวน ไปพ้อบักนาวสวนเขา
หอมกะแพงแล้ว มัดละ 100 แล้ว
เอ้า
ของคืน
มัดตอนสองสาม ตอนที่หนูซื้อมาตอนนั้นยังมัดละประมาณ 50 บ่วะ 50 60 นี่แหละ ขึ้นมาหลายร้อยแล้ว อ่ะ ผักก็เริ่มแพง คันฝนตกฤดูแฮ่งสิแพงกว่าเก่า <laughs> ผักขึ้นบ่ได้ ผักเน่าแฮ่งสิแพง
มันเป็นมื้อ เป็นบางมื้อ เอาแต่ว่าอันเห็นเมื่อกี้หน่วยใหญ่ๆ ถุงละ 160 มันบ่มีปัญญาเอามา เออ หน่วยบักใหญ่ๆ น่ะ
เอามาบวดเนาะ เอามาบวด เอามาบวด เอามาแกง เอาพี่น้องครับ บรรยากาศทั่วไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สมุทรสมิกร ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า